สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มีข้อมูลจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเปิดตัวเลขสถานการณ์การเปิดปิดโรงงานการจ้างและการปลดคนออกในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาครับมีโรงงานที่เปิดใหม่มากกว่าที่ปิดนะครับเปิดใหม่ 848 แห่ง และมีโรงงานที่ปิดตัวลงไป 488 แห่ง ลองสังเกตนะครับ โรงงานที่เปิดใหม่จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ จะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความใหม่และเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างเช่นที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น หรือว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมเดิมก็จะมีลักษณะของการขยายฐานการผลิต ซึ่งแน่นอนว่าสินค้าที่ผลิตก็ต้องตอบสนองเทรนด์ของโลกเป็นที่ต้องการของทั้งในและต่างประเทศ ส่วนมูลค่าการลงทุนครับมูลค่าการลงทุนของโรงงานที่เปิดใหม่เนี่ยสูงถึง 140,000 ล้านบาท ขณะที่ที่ปิดตัวไปจะมีประมาณ 14,000 ล้านบาท คือเราอาจจะไม่ได้ดีใจหรอกครับที่ว่ามีโรงงานที่เปิดใหม่ดีใจอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องมาดูสาเหตุและปัญหาของโรงงานที่เขาต้องปิดตัวลงเช่นกัน ปัญหาที่พวกเขาเจอครับ ที่โรงงานเขาต้องปิดตัวลงเนี่ย เกิดจากคำสั่งซื้อลดลง ต้นทุนการผลิตต้นทุนการทำธุรกิจสูงขึ้น หรือว่าถ้าเป็นธุรกิจต่างชาติ เขาอาจจะย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นที่มีสิทธิประโยชน์ใหม่ๆนอกจากนี้ครับมีตัวเลขมีข้อมูลที่น่ากังวลนะครับก็คือว่าบางส่วนที่ต้องปิดตัวลงเนี่ยเป็นโรงงานขนาดเล็กหรือว่าเป็นธุรกิจ SME ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ยอมรับว่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ต้องหาแนวทางเพื่อที่จะช่วยเหลือด้วย ขณะที่ตัวเลขการจ้างงานใหม่และการเลิกจ้างครับภาพรวมยังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างปกตินะครับจ้างงานใหม่ 30,000 กว่าคนแล้วก็เลิกจ้างเนี่ย 12,000 คน แน่นอนว่า ใน 12,000 คนที่ถูกเลิกจ้างไม่ใช่ว่าจะได้งานใหม่ไปอยู่ใน 30,000 นี้ทุกคนครับ แต่สิ่งที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันก็คือแรงงานที่มีทักษะใหม่ๆยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดเสมอครับ
ยิ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่า สถานการณ์การเปิดโรงงานใหม่ของประเทศไทยเนี่ยก็จะส่งผลทำให้จำนวนโรงงานก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย แล้วโรงงานส่วนใหญ่ที่เปิดก็เป็นโรงงานขนาดกลางขนาดใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าผลกระทบอาจจะเจอกับโรงงานขนาดเล็กนะคะลงเป็นที่ SME ที่เราพูดว่า SME ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ เฝ้าติดตามนะคะ แล้วก็กังวลใจกับเรื่องการปิดกิจการของกลุ่ม SME ไปด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะออกมาตรการต่างๆ เข้ามาเพื่อช่วยดูแลกลุ่มอุตสาหกรรม SME ด้วยนะคะ ถ้าพูดในแง่ของสัดส่วนการจ้างงานก็จะเห็นได้ว่า มันมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น ถ้าเอาแบบหักลบตรงไปตรงมาก็จะเห็นว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าเราอาจจะพูดไม่ได้ว่าเป็นกลุ่มที่ถูกเลิกจ้างไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่จ้างใหม่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแรงงานที่เป็น unskilled เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าก็ทดแทนกันได้นะคะ
สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมยังเปิดเผยดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือว่า MPI เดือนพฤษภาคมนะครับอยู่ที่ระดับ 98.34 หดตัวร้อยละ 1.54 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้ 5 เดือนแรกหดตัวร้อยละ 2.08 สะท้อนภาคอุตสาหกรรมของไทยยังไม่ฟื้นตัว หลังปัญหาหนี้ครัวเรือน และอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับรวมถึงต้นทุนพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นนั้น กระทบต่อภาคการผลิต แต่ว่าการส่งออกรวมเดือนพฤษภาคมครับขยายตัวร้อยละ 7.2 ครับแล้วก็ขยายตัวเป็นเดือนที่ 2 จากเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเริ่มฟื้นตัว การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมไม่รวมทองคำและอาวุธขยายตัวร้อยละ 4.4 สินค้าอุตสาหกรรมที่การส่งออกขยายตัวได้แก่คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พรินเตอร์เครื่องจักรกลและส่วนประกอบผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมไม้และผลิตภัณฑ์ไม้อัญมณีและเครื่องประดับเงิน สำหรับอุตสาหกรรมหลักที่ส่งผลบวกต่อดัชนีผลผลิตนะครับเช่นน้ำมันปาล์มครับปรับตัวเพิ่มขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจและความต้องการของตลาดโลก อาหารสัตว์เลี้ยงครับมีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นจากทั้งตะวันออกกลางบาเรนและญี่ปุ่นรวมไปถึงเหล็กและเหล็กกล้าขั้นมูลฐานคำสั่งซื้อขยายตัวเพิ่มขึ้นจากการเร่งเบิกจ่ายในโครงการของภาครัฐ ขณะที่อุตสาหกรรมหลักที่ส่งผลลบต่อดัชนีผลผลิตนะครับเช่นยานยนต์ทั้งปิกอัพรถยนต์นั่งขนาดเล็กและรถยนต์เครื่องดีเซลตามการหดตัวของตลาดในประเทศ รวมไปถึงชิ้นส่วนและแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์คอนกรีตปูนซีเมนต์และปูนปลาสเตอร์ครับ